Lifetime Achievement รางวัลที่มอบให้กับผู้คร่ำวอดในวงการดนตรี ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง และสร้างคุณูปการให้กับวงการเพลงบ้านเรา ปัณฑพลประสานราชกิจ หรือที่รู้จักกันในชื่อของโอม Cocktail ชายผู้ประสบความสำเร็จอย่างสูงในวงการดนตรี ทั้งในฐานะศิลปินและผู้บริหารค่ายเพลง ในฐานะศิลปิน โอม คือผู้นำของวงดนตรีร็อกแนวหน้าของประเทศ และในฐานะผู้บริหารค่ายเพลง เขาได้สรรสร้าง Jeans Lab ค่ายเพลงชื่อดังที่มีอิทธิพลสูงสุดต่อวัยรุ่นไทยยุคนี้ โอม เกิดวันที่ 23 กันยายน พศ 2528 ที่กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรชายคนโตจากพี่น้องสองคน คุณพ่อคือพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ คุณแม่ รองศาสตราจารย์ปิยานันท์ประสานราชกิจ มีน้องสาวคือ นางสาวมนทกรประสานราชกิจ โอม สมรสกับนางสาวนันพัฒน์ลีราภิรม และมีบุตรธิดา2คน ด้านการศึกษา โอม จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา จากนั้นได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์สาขาการเมืองการปกครอง และนิติศาสตร์บัณฑิต คณะนิติศาสตร์ สาขากฎหมายมหาชน จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง รวมทั้งนิติศาสตร์มหาบัณฑิต สาขานิติปรัชญา และประวัติศาสตร์กฎหมาย มหาวิทยาลัยปักกิ่ง การเดินทางในเส้นทางดนตรีของโอมเริ่มขึ้นในปีพ.ศ. 2545 จากโปรเจกต์อัลบั้ม Cocktail การรวมวงดนตรีมัธยมในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเป็นก้าวแรกของการเดินทาง จนในปีพ.ศ. 2546 หลังจากออก EP ชื่อว่า Insight Cocktail ก็กลายเป็นวงดนตรีเต็มตัว โดยมีโอมเป็นหัวเรือใหญ่ ในปีพ.ศ. 2547 Cocktail ก็มีอัลบั้มชุดเต็มชุดที่ 2 30,000 Miles Away From Here หลังจากนั้น Cocktail มีสมาชิกใหม่อีก2คน คืออายุจารุบุรณะ และเชาชวรัตน์หัตถคุณาไทย พร้อมกับทำผลงาน EP Final Light และต่อยอดมาถึงอัลบั้มชุดใหม่ในชื่อ In the Memory of Summer Romance ในปีพ.ศ. 2551 ซึ่งจากอัลบั้มนี้เองทำให้เกิดจุดเปลี่ยนสำคัญขึ้น นั่นคือ Cocktail ได้เซ็นสัญญากับสังกัด Genie Records อีก 3 ปีต่อมา Cocktail ได้ออกอัลบั้มที่มีชื่อว่า 10,000 Tears มีเพลงดังอย่าง ฉันร้องไห้เป็นหมื่นครั้งเพื่อมาเจอเธอ
รู้ว่าฉันร้องไห้มาเพื่ออะไร ฉันร้องไห้เป็นหมื่นครั้งเพื่อมาเจอเธอ
ทำให้ Cocktail เริ่มเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง จนมาถึงอัลบั้ม The Lords of Misery เป็นช่วงที่ Cocktail ประสบความสำเร็จทั้งทิศทางดนตรี สมาชิก และชื่อเสียง ในตำแหน่งมือ Bass และกลองได้ปาร์คเกริกเกียรติสว่างวง และฟิลิปส์เปรมสิริกรเข้ามาทำหน้าที่ตามลำดับ ในขณะที่เพลงดังอย่างคุกเข่า
ยังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
โปรดเถิดรัก
ฉันไม่เคยรู้ว่าทำไม ฉันไม่เคยเข้าใจอะไร
เธอทำให้ฉันเสียใจ
ทำให้ฉันเจ็บช้ำเธอทำให้ฉันเสียใจ
และเธอ
เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกลเมื่อเวลาพาเราให้ไกลกัน
กลายเป็นเพลงฮิตติดหูทุกเพลง ซึ่งทุกเพลงที่กล่าวมารวมถึงผลงานเพลงก่อนหน้านี้ล้วนเป็นฝีมือการเขียนเนื้อร้องและทำนองโดยตัวเขาเองทั้งสิ้น จากอัลบั้มนี้ทำให้ Cocktail กลายเป็นวงดนตรีระดับแนวหน้าของวงการ และในปีพ.ศ. 2558 หลังออกซิงเกิลคู่ชีวิต ก็มีการจัดคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของวงที่ชื่อว่า The Heartless Life ในวันที่ 13 มิถุนายนปีเดียวกัน ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างงดงาม อีกก้าวที่สำคัญของโอมได้เริ่มต้นขึ้น หลังจากอัลบั้ม Cocktail ซึ่งเป็นอัลบั้มชุดที่ 6 ได้ออกจำหน่ายอย่างเป็นทางการ พร้อมทั้งมีคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้ม ซึ่งในช่วงเวลานี้เอง โอมได้เริ่มต้นทำค่ายเพลงที่ชื่อว่า Jeans Lab ขึ้น โอมได้เข้ามาทำงานในฐานะผู้บริหารค่าย คู่กับการเป็นนักร้องนำของวง Cocktail และนี่คืออัลบั้มสุดท้ายในฐานะศิลปินของ Genie Records ในช่วงปีพ.ศ. 2565 Cocktail ก็ออกอัลบั้มคู่ Phase Alpha Omega ในสังกัด Jeans Lab ที่เต็มไปด้วยเพลงดังมากมาย ได้ออกเฟสแรกที่ชื่อว่า Alpha ออกมาก่อน จากอัลบั้มนี้ทำให้โอมได้รางวัล Best Songwriter of the Year จาก The Guitar Mag Awards ปี 2021 จากเพลงดึงดันอีกด้วย
โอ้ใจเอ๋ยทำไมรักใครช่างง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอโอ้ใจเอ๋ย
ก่อนที่จะปล่อยเฟส 2 Omega ออกมาในปีพ.ศ. 2566 ซึ่งในปีเดียวกันนี้เราได้เห็นคอนเสิร์ตพิเศษอย่าง Cocktail Classics A Symphony Orchestra Concert เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของโอมและ Cocktail และการเดินทางของ Cocktail ก็มาถึงฉากสุดท้าย เมื่อวันที่ 29 มกราคม พ.ศ.
2567 โอมได้ออกแถลงการณ์ว่า Cocktail จะยุบวง และตัวเขาเองก็จะยุติบทบาทการเป็นนักร้องด้วย โดยในปีพ.ศ. 2567 ที่ผ่านมา เราได้เห็น Cocktail เล่นในงานจ้างและเทศกาลดนตรีต่างๆ เป็นปีสุดท้าย พร้อมกับปล่อยเพลงในอัลบั้ม Yours Ever ซึ่งเป็นสตูดิโออัลบั้มสุดท้ายลงในแพลตฟอร์มออนไลน์ จนวันที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2567 Cocktail ก็ได้ประกาศชื่อคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายว่า Cocktail Ever Live กำหนดจัดขึ้นในวันที่ 30 มีนาคม พ.ศ. 2568 ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน แม้ในฐานะศิลปิน การเดินทางของโอมกำลังจบลง แต่กับบทบาทผู้บริหารค่ายเพลงยังคงดำเนินต่อ ย้อนไปหลังจากทำการเปิดค่าย Jeans Lab ก็ได้มีการออดิชั่นวงดนตรีเข้าไปในรายการประกวดที่ชื่อว่า Band Lab จากรายการนี้ทำให้ได้ 2 วงดนตรีสำคัญอย่าง Three Man Down และ Tilly Birds มาอยู่ในสังกัด ทั้งสองวงก็ได้สร้างผลงาน กลายเป็นวงดนตรีระดับแนวหน้าของประเทศ ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้น วิสัยทัศน์ของโอมไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น การให้โอกาสวงดนตรีเฉพาะทาง ไม่ว่าจะเป็นวงไททศมิตรที่วันนี้เป็นตัวแทนของวงเพื่อชีวิตยุคใหม่ The Darkest Romance จาก Metal Underground กลายเป็นวง Metal แถวหน้าในวันนี้ Only Monday การมอบเส้นทางให้เด็กๆกลุ่มนี้ได้ทำผลงาน จนมีเพลงที่ประสบความสำเร็จมากมาย รวมถึง Asia 7 วงดนตรีที่ผสมดนตรีไทยในแบบ Contemporary Music วง Hard Boy วงดนตรีร็อกที่ชัดเจนในสไตล์แบบยุค 80 ก็ได้รับโอกาสจากเขาเช่นเดียวกัน และปัจจุบันโอมก็ยังสร้างเส้นทางใหม่ๆ ด้วยการทำค่าย 19 เพื่อเฟ้นหาศิลปินใหม่ๆ จากรายการประกวดอย่าง 19 Lab การสร้างโอกาส เข้าหาโอกาส และมอบโอกาส จากการวางเป้าหมาย พร้อมเดินตามนั้นจนเกิดเป็นผลลัพธ์ เป็นสิ่งที่โอมได้ทำให้เราได้เห็นอยู่เสมอ จากวันแรกถึงวันนี้ เป็นเวลากว่า 20 ปี เขาสร้าง Cocktail โปรเจกต์เด็กมัธยม สู่วงดนตรีระดับประเทศ วิ่งเข้าหาความท้าทาย โดยการเปิดค่ายยีนส์แลบและมอบโอกาสให้ศิลปินรุ่นใหม่ สร้างสรรค์ผลงานอย่างอิสระ โดยมีตัวเขาคอยประคองห่างๆ แรงบันดาลใจที่ถูกสร้างโดยใช้สติกำหนดจุดหมาย บวกความชัดเจนในทุกก้าวย่างของทุกผลงานและบทบาท จากวันแรกจนวันนี้ ด้วยเหตุนี้ The Guitar Mag จึงขอเชิดชูรางวัล Lifetime Achievement ให้กับโอม ปัณฑพล ประสานราชกิจ โอม Cocktail